พรเทพเรียกตัดแล้วได้ยิง โอ้ยังไม่ผ่าน ไซโตครับดูครับโอ้โหทุ่มเทมากเดี๋ยวฟานเจลีมีโอกาสได้ลองซัดโอ้โห มา
โอ้
ตรงป้ายรีโวเลยครับ
ครับ
สักพลโดนสไลด์แล้วยังได้ครับพานุพงศ์ ด้านหน้า
โอ้ให้มา
ยืนลายดีครับ
ดานุสรณ์ครับดานุสรณ์ดวลกับอดุลฮากิมดานุสรณ์เข้าไปยิงเรียบร้อยครับโอ้โหมุมแคบลูกนี้ผู้มาเยือนสุพรรณบุรี
เรียบร้อยเลยครับ
FC ครับออกนำไปก่อนครับจากผู้เล่นหมายเลข14ดานุสรณ์วิจิตรปัญญาครับ
โอ้โห มาอย่างได้ลุสลามยิงเลยครับโอ้โหมาบอลมัน
ฮุกช้าไปนิดเดียวครับ
ใช่ครับโอ้เดินทาง พรเทพโยนมาแล้ว เอ้าแล้วเอศักดิ์
เอาชกไม่ดีครับแล้วอันวาครับโอ้โหแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับอันวาอาลีมาม่าครับโอ้โห้
พลาดแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ เพิ่งชมเมื่อสักครู่ครับ
ครับผม
เกียรติศักดิ์ มาพลาดจังหวะนี้ง่ายๆกันแล้วครับ
ครับผม เจ้าตัวไม่ได้ทำสกอร์มา2นัดติดครับวันนี้กลับมาทำประตูได้อีกแล้วครับสำหรับ วันเดอร์คิดจากจังหวัดยะลาคนนี้ครับอันวาอาลีมามะเข้าใจกันก่อนสนั่นสมาลาครับเป็นจังหวะสวนของสงขลาครับ
เอาเลยครับจังหวะสวน อันวามาตรงนี้พรเทพอภิชาติล้ำหน้าอยู่แล้วครับ เปิดมาอภิชาติปล่อยสวยมี่จับสวยมี่ยิงติดโอ้โหต้องชมเกียรติศักดิ์เลยครับเอาเลยครับดุลฟิต
อับดุลฮาฟิดลำเลียงมาคนเดียวครับอาซิเครออยู่แล้วว่าไงมาที่สนั่นสมาลาหลุดมา3คนสนั่นให้มา
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
สนิมเอ้ยไม่ใช่อภิชาติเอียดศรีชายเลยครับ
ครับเป็นทางด้านของอภิชาติเอียศรีชัยครับอีกหนึ่งดาวรุ่งจากจังหวัดสงขลาครับ
แล้วนั่นจะทำอะไรครับ
กางเกงมันหลุดครับน้องกัสจังหวะสไลด์ยิงลูกนี้
โอ้แล้วเป็นประตูแรกของเจ้าตัว ใน
ใช่ครับฟุตบอลถ้วยรายการนี้ด้วยนะ
ครับพี่
คาปินั่นเขี่ยทิ้งไปก่อนอันวา
แล้ว
เขี่ยไปแล้วสนั่นครับสนั่นได้ด่วนแล้วสนั่นวิ่งไปยังพอมีเวลาครับสนั่นว่าไงแล้วเรียบร้อยครับผม
โอ้ยัง มา
โอ้
เป็นผมหยุดวิ่งแล้วไปดีใจแล้วครับแต่สนั่นโอ้โหยอมวิ่งไปยิงต่อครับ
โอ้โห
ถือได้ว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจมากครับ
ใช่ครับเร็วจริงๆครับสำหรับสนั่นสมาลาครับ ลงเวลาลงไปสไลด์ลงไปนอนแต่ละครั้งครับโอ้โห
ล้าแล้วพี่
มันล้าครับ
นี่ครับผู้ตัดสินไม่ทดเลยครับ
ใช่ครับก็เอาเลยครับน้องกัส
ก็ ครับอะไรพี่ <laughs> ก็จบเกมการแข่งขันครับพี่ครับ
ครับผม
ก็เป็นทางด้านเจ้าม่านเงือกสมิลา Songkhla FC ครับ
ครับ
ที่ แซงทางด้านแซงเอาชนะทางด้านของ ช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC ไป 3-1 แบบรวดเดียวจบเลยครับ